เอาละเอามาดูมุมของ เศรษฐกิจปากท้องกันสักนิดหนึ่งนะเห็นว่าราคาข้าวของนู่นก็ขึ้นนี่ก็ขึ้นใช่ไหม
ได้เลยค่ะ งั้นเอาของที่ยังจะไม่ขึ้นก่อนดีไหมจะได้เป็นข่าวใจชื่นๆหน่อย
มีไหมฮะมีไหมมีอะไรบ้างที่มันไม่ขึ้นราคามีไหม
ที่ยังไม่ขึ้นที่จริงเนี่ยมีข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าทางสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงเขาจะขอขึ้นราคามีผล1
ครับ
กรกฎาคมเขาจะขอขึ้นเนี่ยถุงบรรจุ5 กิโลกรัมนะจะขึ้นมาเป็น 30 บาท
ข้าวถุง โอ้ ถุง5 กิโล
ถุง5 กิโลก็แปลว่าจะขึ้นกิโลละ
ขึ้น 30 บาทก็เยอะนะ
6 บาทใช่จะขึ้นกิโลละ6 บาทใช่ไหมแต่ปรากฏว่ากรมการค้าภายในใช้วิธีการเจรจาขอความร่วมมือหน่อย
ครับ ขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือให้ตรึงราคาไว้ก่อนได้ไหมซึ่งทางสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงเองก็บอกว่าโอเคเอายินดีไม่อยากจะ ไปซ้ำเติมประชาชนในช่วงนี้ข้าวของทุกอย่างมันแพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าใหญ่ๆที่ผลิตข้าวถุงในบ้านเรานะคะเจ้าใหญ่ในตลาดพูดชื่อไปก็ต้องรู้จักละเอาพูดเป็น
ครับ
ข่าวให้เขาหน่อยตราฉัตรข้าวมาบุญครองเบญจรงค์อิ่มทิพย์ไก่แจ้และข้าวแสนดียินดีที่ยังจะตรึงราคาไว้ให้นะคะจะยังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดถึงแม้ว่าต้นทุนการผลิตต้นทุนทุกอย่างโดยเฉพาะค่าขนส่งจะขึ้นสูงแต่เขายอมจะไม่ปรับขึ้นราคาให้สิ่งที่ผู้ประกอบการข้าวถุงเขาบอกว่าก็คงจะต้องไปดูแลปรับกลยุทธ์ทางการตลาดของแต่ละเจ้าล่ะเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเจอกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมซื้อ1แถม1แต่ตอนนี้หลายๆบริษัทหรือผู้ประกอบการข้าวถุงเนี่ย <coughs> เขาบอกว่าคงต้องปรับลดจำนวนความถี่หรือปรับส่วนลดทางการค้าลงซึ่งก็เป็นเรื่องที่แต่ละรายต้องไปบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์ของตนเองนะคะ ชื่นชมอย่างน้อยก็ยังไม่ขึ้น
ก็คือว่าพวกจัดโปรโมชั่น
คงไม่มีแล้ว
ลดราคาเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่ว่าราคา ขายเนี่ยไม่ได้มีการปรับขึ้น
ยังไม่ปรับขึ้นนะคะ
ใช่ไหมฮะยังคงเหมือนเดิมที่บอกว่า ข้าวถุงจะปรับขึ้นถุงละ5 กิโลปรับขึ้น30 บาทอันนี้ไม่มีละ
ไม่มียังไม่มีนะตอนนี้นะ
นี่ฮะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะ
ค่ะ
ข้าวถุงนี่ถือว่าสำคัญนะครับ
สำคัญมากแล้วก็พอเป็นข่าวแบบนี้อย่าไปซื้อกักตุนกันนะบางท่านบอกเขายังไม่ขึ้นตอนนี้แต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นสิงั้นเราซื้อตุนเลยดีไหมอย่านะไม่ต้องไม่ได้ขาดแคลนนะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs>
นี่นะแต่บางอย่างเขาก็อั้นเอาไว้ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
นะฮะอย่าง ผู้สื่อข่าวเรารายงานมาจากพิษณุโลก
ค่ะ
นะฮะ ที่ตลาดนัดเกษตรกรบริเวณหน้าอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับร้านขายของประเภทพริกหอมกระเทียม ร้านของแม่ค้าท่านหนึ่งนะฮะคุณพี่อัมพร
ค่ะ
ขายพริกขายหอมขายกระเทียมตระเวนขายตามตลาดนัดทั่วไป คุณพี่อำพรเนี่ยบอกว่าช่วงนี้ราคาพริกแห้งหอมกระเทียม มีการปรับราคานะครับนี่นะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องเกือบเท่าตัว พริกแห้ง จากกิโลละ130 บาทปรับเป็นกิโลละ150 บาท หอม จาก40 บาทต่อกิโลเป็นกิโลละ65 บาทโอ้โหหอมนี่แพง ขึ้นมาที25 บาท
ค่ะ
กระเทียมจากโลละ45 บาทเป็นกิโลละ85 บาทนะครับ
ขนส่งแพง
ก็ขึ้นนานยังฮะ
เดือนนี้แหละ
เพิ่งจะปรับขึ้น
นะ ปรับขึ้น
กี่บาทจากกี่บาทเป็นกี่บาท
ก็จาก40อย่างนี้40 50 65
หอมอะนะกระเทียมแล้วครับ
กระเทียมจาก60เอ้ย50 60 65 85
ตอน
ขึ้นเลยอ่ะ
เรารับกระเทียมมาจากไหน
ร้านในพิโลก
พอมาขายย่อยก็เลยต้องปรับตัวขึ้นแพง
จ้ะ
เขาบอกกระเทียมนี่น่าจะขึ้นแพงที่สุดนะคะ เพราะว่าเขารับมานี่ราคามันก็แพงอยู่แล้วเขาเอามาขายปลายทางนี่เขาก็ต้องบวกไปตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละ ค่ะ
ฉะนั้นเวลาไปทานขนมจีนพริกแห้งเราก็หยิบน้อยๆหน่อยเกรงใจเขาหน่อย
หยิบน้อยๆหรือถ้าเอามาก็ทานให้หมดนะบางคนเอามาประดับจานให้มีสีสันแต่ไม่ทานไง
โอ้ <laughs> เสียดายของ
เสียดายของ
หรือไปทานข้าวขาหมูแล้วเขาจะมีกระเทียมไว้เป็นถ้วยๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็บรรยะบรรยังสักนิดนึง <laughs> บรรยะบรรยังหน่อย
เอ้า ค่ะ
โอ้โห
ก็บอกว่าเพื่อสุขภาพทานกระเทียมก็ลดคอเลสเตอรอล
ก็เอาแบบพอเหมาะพอควร
เอาพอเหมาะพอควรเนาะ
เห็นใจกันนะฮะ
ค่ะ นอกจากพริกหอมกระเทียมจะขึ้นแล้วใครชอบทานของทอดบ้างอันนี้ก็ต้องขอขึ้นราคาก็น่าเห็นใจนะ
อะไรฮะ
พวกกล้วยทอด
กล้วยแขกอ่ะ
กล้วยแขกเผือกทอดมันทอดขึ้นราคาหมดแล้วนะคะเห็นใจเพราะว่าก๊าซหุงต้มถึงแม้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับขึ้นราคาถัง15กิโลขึ้นไปใช่ไหม
โอ้โห ใช่ใช่
กล้วยหวีที่เขารับมาก็บอกก็เพิ่มขึ้นด้วยนะจากเดิมเนี่ยหวีละเท่าไหร่เองหวีละประมาณ20 บาท30 บาทก็ขึ้นมานะคะ
โอ้โห ท่านผู้ชมดูกระทะนี้นะฮะ ในกระทะนี้เนี่ย ขึ้นทุกอย่างนะ
ขึ้นทุกอย่าง
กล้วยขึ้นไหมขึ้น
ขึ้น
น้ำมันขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นแก๊สขึ้นไหมขึ้นโอ้โห
ก๊าซ ขึ้น
กระทะนี้ขึ้นทุกอย่างนะ
<laughs> ใช่เขาก็เลยต้องขอขึ้นราคานะคะโดยเฉพาะ ขอขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เยอะหรอกนะนอกจากจะขอขึ้นราคาหรือบางเจ้าเขาก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้ราคาไม่ขึ้นแต่ขอลดปริมาณได้ไหม
อ๋อ
อย่างกล้วยเนี่ยลูกค้าเคยซื้อ20 บาทชุดหนึ่งเนี่ยเคยให้12ชิ้น13ชิ้นก็อาจจะลดจำนวนชิ้นเหลือแค่8ชิ้นหรือ10ชิ้นแต่ราคาไม่ขึ้น
13 ชิ้นเหลือ8นะ
เหลือ8ชิ้น
โอ้ถ้าคนซื้อบ่อยๆก็สังเกตได้เหมือนกันนะ
เขาก็คงต้องบอกตรงๆกับลูกค้าแต่อย่างหนึ่งที่จะไม่มีมาขายเลยตอนนี้คือเผือกนะคะใครชอบเผือกช่วงนี้คุณต้องงดเผือกไว้ก่อน เพราะเขาบอกว่าเผือกช่วงนี้แพงขึ้นเท่าตัวกิโลกรัมละ60 บาทนะคะ
เผือกอะฮะ
เผือ
เผือกแพง
กแพง
แล้วนี่อะไร
ฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองก็คือ
โอ้นี่ก็ปรับขึ้นนะฮะ หลายอย่างปรับขึ้นนะฮะ
น่าเห็นใจนะ เห็นใจผู้บริโภคแบบเรานี่แหละ
ใช่ ฉะนั้นเวลาจับจ่ายซื้อของในช่วงเวลานี้ก็ต้องนึกถึง ของที่จำเป็นก่อน
อืม
แต่ผมไปอ่านดูนะฮะบางคนเขาให้ข้อคิดดีนะท่านผู้ชมครับเขาบอกในช่วงเวลานี้เนี่ยที่มันได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดสถานการณ์น้ำมันอันเนื่องมาจากการสู้รบของรัสเซียแล้วก็ยูเครนปุ๋ยเองก็แพงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็ให้ข้อคิดมาว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย เราต้องนึกว่าระหว่างของที่ จำเป็นกับของที่ต้องการ
จำเป็น
นะ อันไหนมันสำคัญกว่ากัน
ค่ะ ก็ต้องเป็นของที่จำเป็นก่อน
ใช่เพราะบางทีความต้องการมันไม่สิ้นสุด ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเลือกในสิ่งที่เราจำเป็นก่อน
ค่ะ ใช่
จำเป็นก่อนนะฮะ
ค่ะ และความจำเป็นอาจจะต้องมาเรียงลำดับอีกด้วยนะคือจำเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3หรืออันไหนที่รอได้
นี่ ใช่ นี่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของปุ๋ยที่เป็นข่าวในพาดหัวไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ
ทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะฮะร้อยตรีจักรายอดมณีเนี่ยท่านบอกนะครับเร็วๆนี้ เมื่อเร็วๆนี้ก็คือผ่านมาแล้วทางกรมการค้าภายในเพิ่งจะมีการอนุมัติให้มีการปรับราคาปุ๋ย หน้าโรงงานหลายสูตรเลยนะฮะตามที่ผู้ผลิตและผู้นำเข้าเสนอมาก็ปรับเพื่อให้สอดคล้องกับการนำเข้าวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นฉะนั้นก็เลยต้องมีการปรับให้เขา นี่นะฮะเป็นไปตามราคาของตลาดโลกโดยเฉพาะปัจจัยจากสงครามรัสเซียและยูเครนราคาของพลังงานเชื้อเพลิงที่ปรับตัวสูงขึ้นก็ส่งผลทำให้ต้นทุนวัตถุดิบค่าขนส่งนั้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้น ผู้ผลิตผู้นำเข้า ปุ๋ยเขาก็ขอปรับราคาขึ้นซึ่งทางกรมการค้าภายในก็อนุมัติ
อืม
แต่ก็บอกว่าก็ให้พอเหมาะพอควรนะพอเหมาะพอควร
ค่ะ ก็น่าเห็นใจเพราะว่ารัสเซียกับยูเครนนี้เขาก็เป็น2ประเทศที่ส่งออกปุ๋ยไปทั่วโลกอันดับ1อันดับ2นะคะราคาทั่วโลกมันขึ้นมา 150-200% ด้วยกัน
โอ้โห
ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะอันนี้ยังถือว่าอนุญาตให้เขาปรับขึ้นช้าไปด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
ซึ่งต่างประเทศเขาปรับขึ้น
ปรับขึ้นไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วราคาโลกมันปรับขึ้นแบบนั้นนะคะ
ตั้งแต่เดือนที่แล้ว นี่นะฮะ แต่ว่าปุ๋ยเราก็มีอีกทางออกหนึ่งที่จะนำเข้าจากซาอุใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นล็อตแรกนะหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นการทยอยเข้าล็อตแรกเนี่ยเอาเข้ามา 800,000 ตันแน่นอนมันไม่พอกับความต้องการใช้หรอก
ซื้อจากซาอุดีอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียมีการไปเจรจากันนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์นั่นแหละมีการหารือจะขอโควต้านำเข้ามาจากซาอุดิอาระเบียซึ่งปกติเนี่ยเขามีบริษัทเจ้าใหญ่ๆที่สามารถผลิต ส่งออกได้มีทั้งหมด 3-4 บริษัทใหญ่ๆนะคะเขาผลิตปุ๋ยยูเรียได้ปีละ 2.2 ล้านตันต่อปีและประเทศไทยก็เป็นลูกค้ารายสำคัญของบริษัท 2-3 เจ้าที่มาร่วมพูดคุยในเวทีครั้งนี้ด้วย 3 บริษัทที่พูดถึงก็จะมีบริษัทซาบิก มีบริษัทมาเดนและบริษัท อาโกกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของอาริมอินเวสเมนต์นะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ลำดับต้นของซาอุดิอาระเบีย 26 มิถุนายนวันอาทิตย์นี้นะคะน่าจะทยอยเข้ามา 800,000 ตันทั้งหมดแบ่งเป็นสูตรแบบนี้ยูเรีย 590,000 ตันฟอสเฟต 1.93 แสนตันแล้วก็โพแทสเซียม 25,000 ตันนะคะไปฟังเสียงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็จะจัด OBM หรือ Business Matching ให้มีการ พบปะกันระหว่างผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่3รายของซาอุดิอาระเบียกับผู้นำเข้าปุ๋ยของไทยทั้งหมดที่สนใจ นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้การเจรจาซื้อปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียนั้นสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ ประเทศไทยมีปริมาณปุ๋ยพอใช้สำหรับเกษตรกร นะครับโดยมีหลักประกันมากขึ้นเพราะเรามีแหล่งนำเข้า
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามอบให้เป็นหน้าที่ของเอกชนไปเจรจาก็แล้วกันแต่ก็หวังว่าจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงเป็นกรณีพิเศษจากความสัมพันธ์ที่มีต่อกันยาวนานและเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักธุรกิจไทยและซาอุดิอาระเบียนะคะ
นี่นะฮะ